นะขอยืนยันนะนะไม่เคยเอาเรื่องมะนาวกับป้าดอนไปรายงานป้าม้อยจริงๆนะจ๊ะ
มะนาวรู้ค่ะ มะนาวเชื่อว่าน้าออนไม่ใช่คนแบบนั้น
ขอบใจมากนะมะนาว ที่เชื่อใจนะ
ที่น้าออนมาที่นี่บ่อยๆไม่กลัวป้าม้อยรู้หรอคะ
ก็มีกังวลใจบ้างจ้ะ
แต่ถ้าป้าม้อยรู้ต้องไล่น้าออนออกแน่ๆแล้วทำไม น้าออนถึงเสี่ยงมาหามะนาวล่ะคะ
นาคิดว่า มันเป็นเรื่องส่วนตัวนามีสิทธิ์ที่จะคบหากับใครก็ได้ ป้าม้อยเป็นเจ้านาย แต่ไม่ใช่เจ้าชีวิตของน้า
น้าอ่อนนี่ชักจะยังไงยังไงนะครับย่า สายตาที่มองมะนาว เหมือนกับว่า รัก แล้วก็เอ็นดูมะนาวมาก
นั่นสิ
โลกนี้มันมีอะไรหลายอย่างเกินกว่าที่เราจะคิดนึก
น้าออนไม่ต้องกังวลเรื่องนายกรนะคะ น้าออนมาหามะนาวได้เหมือนเดิมเลยค่ะ
จ้ะ
น้าออน
งานเข้าแล้วนะออน
น้ำน้ำตาล
ทำตัวสนิทสนม กับร้านคู่แข่งขนาดนี้มันหมายความว่าไง หรือว่า น้าออนเป็นไส้ศึกคอยมารายงานข่าวให้มัน
เปล่านะจ๊ะน้าเปล่านะ
จัดการเลยดีไหมยาย
เฮ้ย เย็นไว้เย็นไว้
ผมว่าผมรีบเข้าไปห้ามดีกว่าไม่งั้นมีตบกันแน่
เฮ้ย
เอ้า
ไม่ต้อง
ทำไมครับ
นางน้ำตาลมันไม่กล้าลุยมะนาวตรงๆแน่
โกหก ถ้าน้าออนไม่ใช่หนอนบ่อนไส้แล้วน้าออนมาหานางมะนาวทำไมฮะ น้ำตาลถามไม่ได้ยินเหรอคะน้าออน
ปล่อยพอได้แล้วเขาจะมาหาใครแล้วมันหนักอะไรของเธอไม่ทราบหยุดแหกปากโวยวายได้แล้วแล้วนะออนเขาก็ไม่เคยเอาเรื่องร้านของเธอมารายงานฉันเลยสักนิด จะพูดจาอะไรเนี่ยหัดให้เกียรติคนอื่นซะบ้าง
ทำไมฉันจะต้องให้เกียรติด้วย น้าออนอ่ะเป็นลูกจ้างป้าฉันมาตั้งหลายปี น้าออนต่างหากที่ต้องให้เกียรติฉันกับป้า จากนี้ไม่ต้องไปที่ร้านแล้วนะ น้ำตาลไล่น้าออนออก
หนูน้ำตาล
ไม่ต้องไปง้อค่ะนะออน เจ้านายที่ไม่ให้เกียรติเราแบบเนี้ยอย่าไปทำงานด้วยเลยค่ะ พูดจบหรือยังพูดจบแล้วก็ออกไป
ไม่ไป ฉันจะไปหาก่อน
นี่ จะไปหรือไม่ไป ไม่งั้นโดน
เสียแรงที่ป้าเลี้ยงดูน้าออนมาหลายปี น้าออนกลับเห็นคู่แข่งดีกว่า น้ำตาลกับป้าจะไม่มีวันให้อภัยน้าออน
เออดี แค้นให้มากๆอาฆาตให้สุดๆชาติเนี้ยจะได้หาความสุขไม่เจอ นางปอบ
นี่ปากดีนะ
มาสิ ไม่ต้องคิดมากนะคะน้าออน จากนี้มะนาวจะดูแลน้าออนเองค่ะ น้าออนมาทำงานที่ร้านมะนาวนะคะ
จริงเหรอจ๊ะ
จริงค่ะ
ขอบใจมากนะมะนาว
ไม่เป็นไรเลยค่ะน้าออน มะนาวอยากได้น้าออนมาทำงานที่ร้านตั้งนานแล้วค่ะ